ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับพี่เออีกแล้วใน Acapital Card Game นั่นเองนะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะ เขามีกิจกรรม สิบ วี สิบ ใช่ไหมสิบ เดือน สิบ ใช่ไหมวันนี้ในการลดแลกแจกแถมวันนี้ Acapital ก็มีกิจกรรมดีๆมาฟังน้องเหมือนกันนะรับตั้งแต่นาทีนี้เลยตั้งใจฟังให้ดีนะครับ วันนี้จะมีการแจกกิจกรรมอ่าเป็นกิจกรรม อันนี้เลยกิจกรรมอิวก่อนแจกของรางวัลก่อน อันนี้ของรางวัลนะครับอ่าเป็น sleeve ลายโปเกมอนนะมือหนึ่งนะครับยังไม่แกะทางใดทั้งสิ้นนะหกสิบห้าซองนะอันนี้นะมือหนึ่งกับเป็นอันนี้เป็นชุดอ่า Special Set สองนะอันนี้เป็น เค เค ส่งมาให้พี่ A รีวิวนะอ่าแล้วตอนนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วนะมันเปิดรีวิวอย่างเดียวนะไม่ได้การจัดเล่นหรือถอดแต่อย่างใดนะครับอ่ะก็มีสองรางวัลนี้นะ ส่งฟรีนะครับย้ำส่งฟรีแจกฟรีกันเลยทีเดียวสำหรับน้องๆที่เป็น เอฟ ซี พี่ เอ แล้วก็อ่าคอยสนับสนุนช่องเรามาตลอดเวลานะครับวันนี้พี่เอจะมีกิจกรรมนะเนื่องในโอกาสวันเกิดพี่เอวันพรุ่งนี้นั่นเองสุดยอด นะครับก็วันที่ สิบเอ็ด ตุลาเป็นวันเกิดพี่เอนะครับเราจะมีกิจกรรมภายใต้คอนเซปต์ Happy Birthday พี่เอยังไงให้โลกจำอ่า สุดยอดใช่ไหมเอาง่ายๆเลยนะขั้นตอนการกิจกรรมฟังดีๆนะครับทุกคนพี่เอจะพูดครั้งเดียวนะครับฟังดีๆนะหวังว่าจะไม่มีปัญหากันอีกนะครับอย่างแรกเลยน้องๆกด Subscribe ช่อง Acapital ครับผมนะครับและแคปหน้าจอไว้ด้วยนะ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับอย่างที่สองให้น้องๆแชร์คลิป Acapital ลงบน Facebook ตรงไหนก็ได้ครับตั้งเป็นสาธารณะหรือไม่สาธารณะก็ได้นะครับพี่เอจะสามารถตรวจสอบได้นะอ่า YouTube จะมีช่องทางในการสามารถตรวจสอบได้นะครับก็ แชร์คลิปพี่เอไปนะครับคลิปไหนก็ได้นะครับแล้วก็สามนะครับ ให้น้องนำภาพที่แคปเนี่ยมาเข้ามาใน Discord Acapital เลยนะครับเข้ามาที่ห้องกิจกรรมเลยเดี๋ยวพี่เอจะเปิดให้ดูตามนี้เลยนะดูนี่ดู อ่าแป๊บหนึ่งนะ ปิ้ง อ่าโอเค อ่าดูนี่จะเห็นภาพนะครับนี่คือ Discord Acapital นะครับอ่าตอนนี้ก็มีคนอยู่กันหลายคนเลยนะอ่าโอเคก็ให้น้องๆเข้ามาที่ห้องกิจกรรมครับนี่เลยห้องกิจกรรมนะนี่ที่พี่พี่กำลังพิมพ์อยู่นี่เห็นไหมเป็นห้องกิจกรรมนะครับให้เรานะครับเอาภาพ capture ที่เรา capture การ์ดเอ้ยไม่ใช่สิ capture หน้าจอเรานะที่เรากด Subscribe พี่ เอ นะครับ อ่าโพสต์ลงไปนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับพิมพ์นะครับพิมพ์ว่าอ่า วันนี้ วันนี้วันเกิดพี่เอขอให้พี่เอมีความสุขหรืออะไรก็ได้ที่พี่รู้สึกว่าเออ อ่าพี่เอจะถูกใจนะครับให้แคปชั่นมาเลยก็ได้นะครับใส่แคปช่องแคปชั่นหรือจะเป็นอะไรกวนๆก็ได้นะครับนะพี่เอจะสุ่มสองรางวัลนะครับที่รู้สึกถูกใจนะครับไม่ได้สุ่มทุกคนนะจะบอกไว้ก่อนนะครับสุ่มที่เราถูกใจนะฮะสุ่มที่พี่เอถูกใจนะครับอ่าให้น้องๆกด Subscribe ให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่เอจะเปิดให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะอ่ะอันแรกนะครับ Capture หน้าจอก่อนเลยนะ Capture หน้าจอที่ Subscribe พี่เอแล้วนะครับแล้วก็ Copy มาเลยนะอ่าหลังจากนั้น เข้ามาแชร์ก่อนนะ อย่าลืมนะ ต้องแชร์คลิปก่อนนะครับ แชร์คลิปไหนก็ได้นะหนึ่งคลิปนะ แชร์ไปเลยนะครับ และหลังจากนั้นให้น้องเอาภาพมาลงเลยครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็เพิ่มความเห็นไปเลยนะครับ เพิ่มความเห็นไปว่า อ่า H H สมมติว่าเป็น H B D P A Capital อ่า สมมุติแบบนี้นะครับ นี่ข้างบนเป็นภาพเห็นไหมข้างล่างเป็นแคปชั่น แล้วก็อัปโหลดเลยครับ ปั๊บ อ่า ภาพก็จะขึ้นอย่างนี้ และข้างบนก็จะเป็นแคปชั่น สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ คนที่ทำครบนะครับ สาม ขั้นตอน พี่เอจะสุ่ม สอง คนเท่านั้นรับรางวัลไปเลยนะครับ เป็น sleeve มือหนึ่งโปเกมอนนะจำนวน หกสิบห้า ซองนะครับนะไซส์บัดดี้ไฟนะครับแวนการ์ดก็ใส่ได้ สอง คือ Special Set สอง นะครับ อ่า ก็เป็นของไรเทนั่นเองนะ ซึ่งของใหม่ก็จะเข้าพอดีเลยนะ อย่าลืมนะครับ เป็นคอนเซปต์ Happy Birthday ยังไงให้โลกจำกับ Acapital นะครับ สาม ขั้นตอนทวนรอบสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้น้องๆ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์คลิปของพี่เอนะครับ เป็นสาธารณะหรือไม่สาธารณะก็ได้ แต่กดไลค์กดแชร์นะครับนะพี่เอจะตรวจสอบชื่อนะครับว่าชื่อน้องอ่าได้ทำการตรวจสอบแชร์แล้วหรือยังอ่าสองให้แคปหน้าจอนะครับ นี่เห็นไหมอ่าเหมือนอันนี้เป็นภาพเห็นไหม Acapital อันนี้ติดตามแล้วอ่าก็แคปหน้าจอมาหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์นะครับแบบนี้เลยนะ ว่ามีแคปชั่นอะไรจะ Happy Birthday พี่เอพี่เอจะคัดเลือกนะครับจำนวนไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ มาสุ่มกันตรงหน้านะ จะไม่ได้ทุกคนนะครับอ่าจะได้เฉพาะคนที่มีแคปชั่น Happy Birthday สุดเกรียนให้กับพี่ A นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ในกิจกรรมวันนี้เริ่มกิจกรรมวันพรุ่งนี้ เรียกว่าเป็นวันนี้เที่ยงคืนละกันนะครับ วันนี้เที่ยงคืนนะครับ วันนี้วันที่สิบนะ วันนี้เที่ยงคืนนะครับ หมดเวลาพรุ่งนี้เวลาอ่าเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหนึ่งทุ่มครึ่งพี่เอปิดนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งพี่เอปิด หลังจากนั้นพี่เอจะมาประกาศตอนสองทุ่มครึ่งนะครับพี่เอจะมาประกาศสองทุ่มครึ่งประกาศหมายถึงให้น้องเนี่ยเข้ามาในห้องกิจกรรมพี่เอได้เลยนะนี่เห็นไหมพี่เอในห้องกิจกรรมนะครับเข้ามาเลยนะ แล้วก็อ่าพี่เอจะมีการสุ่มให้น้องเห็นกันจะจะไปเลยนะครับนะจะจะไปเลยหมายถึงว่าน้องจะได้เห็นกันตรงหน้าไม่มีจัดฉากไม่มีเตรียมทุกคนสิทธิ์เท่ากันหมด ไม่ว่าจะทีมงานหรือเพื่อนๆน้องๆทุกคนใครก็แล้วแต่นะครับได้ฟรีเหมือนกันหมดอยู่ที่ดวงนะมากับดวงแล้วก็แคปชั่นสร้างสรรค์โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแจกของรางวัลพี่เอก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็หวังว่าจะให้ทุกคนอยู่กับเอไม่ต้องไปนานๆ ใครอยากให้มีคอนเทนต์อะไรก็สามารถนำเสนอได้นะครับ วันเกิดพี่เอปีนี้ก็อยากจะให้อะไรดีๆเกิดขึ้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เอด้วยนะครับผม สวัสดีครับ